สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับ แชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้บรรยากาศ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ แดดไม่ออกนะคะ แต่ปล่อยแพะนะคะ ลงแปลงหญ้าลูซี่นะคะ เป็นแปลงที่อยู่ด้านหลังนะคะ คอกแพะของเฮานะคะ เป็นแหล่งอาหารลดต้นทุนของเราบริเวณหนึ่งนะคะ ที่จัดเตรียมไว้นะคะ ให้กับเด็กๆที่อยู่ในคอกนะคะ ตอนนี้หญ้าลูซี่นี่ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สามของการปล่อยลงแปลงนะคะ ก็คือรอบแรกก็ปล่อยแล้วนะคะ รอบสองปล่อยแล้วนะคะ นี่คือรอบที่สามหลังจากเราพักแปลงนะคะ มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นี่แหละนะคะ ประมาณนี้ หญ้าที่ได้กันนี่ละค่ะ หลายคนถามว่าน้องโซมหญ้าลูซี่ที่ปลูกนะคะ ขึ้นไว้บอนะคะ หลังจากที่เฮา มีน้ำนะคะ เมื่อกี้ฝนตกเนาะ มีน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยยูเรียบางๆนะคะ แล้วก็พักแปลงนะคะ ตีไปสองอาทิตย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าพืชที่เฮาให้แพะเดินแทะเล็มเนี่ยมันสิปงสากว่าแปลงตัดนะคะ เพราะว่ามันมีการเหยียบย่ำของแพะนะคะ รวมไปถึงน้ำลายนะคะ น้ำลายแพะนะคะ ที่มันยังอยู่ที่อยู่ที่ต้นแพะบางต้นก็สิเฮ็ดให้มันโปร่งซ่านะคะ เพราะว่าน้ำลายของสัตว์ทุกชนิดนะคะ จะมีเอนไซม์ที่ เป็นเอนไซม์ที่ย่อยนะคะ ย่อยย่อยพืชพวกนี้นะคะ นี่ก็ปล่อยให้กินสบายๆนะคะ สมกสิกาว่าปล่อยจนกว่ามันจะอิ่มนะคะ จนกว่าสิอิ่มแล้วย่างขึ้นคอกเองเลยนะคะ เอาที่สบายใจนะคะ การมี แหล่งอาหารนะคะ การปลูกหญ้าเลี้ยงแพะนะคะ เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เฮ็ดให้คนเลี้ยงมีต้นทุนนะคะ ต่ำๆในการเลี้ยงแพะนะคะ หว่านรอบเดียวนะคะ สามารถ ใช้แปลงได้ ได้ได้ได้เป็นปีเลยนะคะ ได้เป็นปีเลยนะคะ ก็ลดต้นทุนนะคะ ดีกว่าเราไปซื้อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แพะนะคะ สมบอกเลยว่าการปล่อยแพะเดินแทะเล็มนะคะ แพะจะมีสุขภาพดีกว่าการยืนโรงนะคะ แล้วก็เป็นการเลี้ยงแบบลดต้นทุนด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเลี้ยงแพะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะคะของผู้เลี้ยงนะคะว่า สถานที่นะคะ มีพื้นที่พอเหมาะที่จะ ปล่อยแปลงแทะเล็มไหม คือมันอยู่มันมันขึ้นอยู่กับอ่า คนเลี้ยงอยู่กับสภาพความพร้อมนะคะ ของเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะคะ บางคนก็ซื้อของนะคะ ซื้อพวกอาหารเข้ามานะคะ แต่เฮ็ดเป็น ที เอ็ม อาร์ ลดต้นทุนนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ บางคนบ่ถนัดก็สิปล่อยปล่อยแทะเล็มนะคะ อย่างของสมเองนะคะ จะมีทั้งการปล่อยแทะเล็มนะคะ ปล่อยแทะเล็มตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ มีบริเวณจำกัดในโรงเรือนของตัวเองใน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 บริเวณ ที่สำหรับเลี้ยงแพะของตัวเองนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการเลี้ยงแบบยืนโรงนะคะ ในขณะที่ฝนตกหนักนะคะ ก็ต้องยืนโล่งนะคะ เพราะว่าแพะกับฝนบ่ค่อยถือกันนะคะ สำหรับหลายๆท่านก็จะบอกว่าของพี่ก็ยังปล่อยนะคะทำพี่บ่มีทางเลือกก็ปล่อยกินหญ้าตากฝนนะคะ โดยปกตินะคะ แพะที่มีการปล่อยแทะเล็มนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เขาอ่ะ ได้ย่างออกกำลังกายซุมื้อแล้วนะคะพอได้ย่างออกกำลังกายซุมื้อแล้วนะคะ การปล่อยเดินแปลงทุกวันทุกวันถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะ จะทำให้แพะไม่ไม่ป่วยนะคะ เพราะว่าเขามีภูมิต้านทานอยู่แล้วนะคะ ไม่เหมือนกับการยืนโรงนะคะ แล้วก็ปล่อยในขณะที่ฝนตกนะคะ แบบนี้ก็คือแพะสิป่วยง่ายนะคะ เพราะว่าบ่ได้มีภูมิคุ้มกันนะคะ ในการ เดินออกมาภายนอกของแพะนะคะ นี่ก็น้องสมพามาเบิงนะคะว่าการปลูกหญ้าลูซี่นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะของเกษตรกรนะคะที่ เลี้ยงแพะได้นะคะ เพราะว่าส้มเองก็ ปลูกหญ้าลูซี่นะคะรอบๆรอบๆฟาร์มแพะของเราเลยนะคะ ทั้งถั่วฮามาต้าด้วยนะคะ เพราะว่าพืชพืชตระกูลถั่วนะคะ ก็เป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เป็นพืชที่มีโปรตีนเยอะค่อนข้างเยอะนะคะก็จะทดแทนนะคะ อาหารบางชนิดได้นะคะ ตอนนี้ สตางค์กำลังเฮ็ดงานจับสัตว์นะคะ แพะอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ส้มเอามาใหม่นะคะ แพะชุดหนึ่ง พึ่งสิปล่อยเขาฝูงมือนี้มือแรกนะคะ แต่ว่าการที่น้องส้มเอาแพะมาจากหม่องอื่นบ่แม่นว่าตรงตรงแบบว่าปล่อยเขาฝูงเลยนะคะ เราก็จะมีกระบวนการในการตรวจเลือดก่อนนะคะ ตรวจเลือดนะคะ ฉีดยาถ่ายพยาธินะคะ ให้ผลเลือดโอเคก่อนถึงสิมีการปล่อยแพะเข้าฝูงนะคะ ก็คือการปล่อยก็คือเริ่มแรกก็คือปล่อยให้อยู่ให้ให้แทะเล็มนำกันก่อนนะคะทำปล่อยเขาโรงเรือนเลยเดี๋ยวตีกันนะคะ ถิ่นชั้นถิ่นเธอถิ่นใครนั่นเลยนะมันก็สิตีกันแน่นะคะ นี่ก็ปล่อยแทะเล็มนะคะ เพราะว่าต่างต่างโตต่างแทะเล็มกันไปก็สิบ่ได้สนใจกับสมาชิกใหม่ที่เขามานะคะ โอเคอยู่นะคะสำหรับการ เลี้ยงแพะด้วยหญ้าลูซี่นะคะ ป้าไปพักเที่ยงกันนะคะ กินอาหารเที่ยงก่อนนะคะ เราก็ปล่อยให้แพะกินในแปลงนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ เราก็พยายามนะคะจะหาแนวทางนะคะ ที่เหมือนกับว่าเราแลกเปลี่ยนกันหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วเอามานำเสนอนะคะ ถึงวิธีการเลี้ยงแพะนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การเลี้ยงแพะนะคะ ปัจจัยในการเลี้ยงแพะมันอยู่ที่ความพร้อมนะคะของแต่ละฟาร์มแต่ละสวนนะคะ ว่ามีความพร้อมด้านไหนนะคะ อยู่ที่การจัดการนะคะ จัดการให้ลงตัวนะคะ ทั้งเรื่องยาเรื่องการถ่ายพยาธิเอ่ยนะคะ เรื่องการฉีดยาบำรุงรวมไปถึงสุขภาวะนะคะ โรงเรือนแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะของแพะนะคะ ก็จะพยายามหาข้อมูลหลายๆอย่างนะคะ มาแลกเปลี่ยนกับเกษตรกรนะคะ เพื่อเป็นองค์ความรู้ให้กับคนเลี้ยงแพะมือใหม่นะคะ อย่างส้มส้มก็ยังเป็นแพะมือใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงแพะสองปีไม่ใช่ว่าเป็นเป็นคนเลี้ยงแพะเก่งนะคะ ไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่การจัดการการดูแลรักษานะคะ ถ้าเราเอาใจใส่เรื่องการเลี้ยงแพะในทุกๆด้านนะคะ แพะเราก็จะไม่ป่วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังด้วยนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ผู้รู้นะคะ มีความรู้เพิ่มเติมนะคะ รบกวนแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงแพะนะคะ ใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย